พยากรณ์ดวงชะตาเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม สำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ราศีพฤษภคือผู้ผู้ที่เกิดระหว่าง ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปีครับ
ครับผม ครับ อยากต้องขยับ อ่าครับ ก็ชาวราศีพฤษภนะครับได้ไพ่แห่นะครับกลับหัวแห่ ครับ
อาจารย์กามลไม่ใช้ไพ่กลับหัวนะครับ กลับให้มันตรงกัน
ผมไม่กลับหัวครับอันไหนกลับผมก็กลับมาคืนนะครับเพราะฉะนั้น ชาวราศีพฤษภนี่จะใกล้เคียงกับราศีเมษมากเลยครับก็คือในช่วงแรกๆในดวงเนี่ยนะครับมันบอกว่าโอกาสนะครับทั่วๆไปคือโอกาสดีๆมันเข้ามานะครับ มันมีช่องทางมีโอกาสที่จะวิ่งเข้ามาอยู่เยอะแยะไปหมดเพียงแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแน่ใจกับมัน เราก็เลยไม่ค่อยกล้าตัดสินใจอะไรนะครับแต่พอเราข้ามพ้นความกลัวของเราได้ได้นะครับความกลัวความกังวลของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในภายหลัง นะครับเพราะนั้นไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับก็เรียกว่า ช้าในช่วงต้น แล้วเด่นในช่วงปลายคล้ายๆกับชาวราศีเมษนะ เรามาแยกกันดูนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนั้นมันมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภกันบ้าง นะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับก็ ถ้าเป็นเรื่องของงานนะครับงานที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่า งานเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับสิ่งที่คุณทำได้อาจจะทำได้น้อยนะครับรวมถึงบางครั้งที่คุณทำได้น้อยเนี่ยอาจจะมาจากคุณรู้สึกว่าคุณไม่เข้าใจกับมันแต่คุณก็ไม่เข้าไปถามเข้าไปคุยอะไรให้มันรู้เรื่อง นะครับ ก็เข้าไปคุยกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ส่วนตำแหน่งหน้าที่ที่คุณอยากได้นะครับมันก็มีแนวโน้มที่คุณจะได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับคุณไม่แน่ใจว่าไอ้สิ่งที่คุณจะได้เนี่ยมันดีพอหรือเปล่า นะครับมันก็เลยทำให้เกิดความกล้าๆกลัวๆเอ่อเข้าไปทำเลยครับเข้าไปรับเข้าไปทำนะครับรับรองว่างานที่คุณทำเนี่ยมันส่งผลดีกับคุณแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของการแก้ปัญหาในช่วงนี้นะครับมันบอกว่า ตัวคุณเองเนี่ยนะครับมีมีเรื่องดีๆนะครับมีเรื่องดีๆเข้ามาเยอะแยะนะครับเพียงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยยังไม่ชัดเจนกับมันเท่าไหร่หรือยังไม่ค่อยกล้าจะไปทุ่มเทกับมันเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับพอทุ่มเทแล้วรับรองความสำเร็จมาครับสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับโอกาสของเงินเนี่ยครับเข้ามาแล้วนะครับช่องทางต่างๆเข้ามาแล้วเพียงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ วางแผนกับกับมันมากเพียงพอหรือไม่ได้ใช้สื่อใช้โซเชียลใช้การพูดคุยเจรจาติดต่อให้มากพอ ก็เลยทำให้โอกาสต่างๆมันไม่มานะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้พวกสื่อใช้การพูดคุยนะครับการพบเจอพบปะนะครับแล้วก็กล้าลุยกล้าปะทะกล้ากล้าที่จะเข้าไปทำรับรองครับตัวคุณต้องได้เงินได้ทองแน่นอนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะครับช่วงนี้ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับการที่คุณจะคุณอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคำว่า อสังหาริมทรัพย์ชิ้นใหญ่ นะครับอาจจะเอามาเพื่อทำธุรกิจอะไรหลายอย่างนะครับซึ่งการตัดสินใจในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้อาจจะถูกหลอกช่วงนี้อาจจะ สิ่งที่คุณได้เนี่ยมันไม่ไม่ดีอย่างที่คุณคิด เพราะนั้นรอบๆ เพราะนั้นก็ขอให้รอบคอบให้มากๆนะครับคอยดูให้ดีๆรับรองว่า คุณจะผ่านปัญหาไปได้ด้วยการเป็นคนช่างสงสัยช่างถามนะครับช่างขอข้อมูล นะครับคุณก็จะผ่านไปได้ สำหรับเรื่องการเงินนะครับเงินน่ะไหลมาเทมาเงินน่ะมารอมากองอยู่ที่ตัวคุณแต่คุณเองเป็นคนโอ้เอ้เป็นคนตัดสินใจช้าเป็นคนที่ ระมัดระวังมากเกินไป มันก็เลยทำให้โอกาสในเรื่องเงินที่จะเข้ามาเนี่ยมันเลยเข้ามายากนะครับถ้าคุณกระตือร้นคุณขยันรับรองครับว่าเงินเนี่ยจะไหลมาเทมาแน่นอนในช่วงนี้ นะครับ คราวนี้ถ้า พูดถึงเรื่องของ การใช้จ่ายเงินทองบ้างในช่วงนี้ของคุณนะครับเงินเนี่ยเข้ามาเพียงแต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องรายจ่ายรายจ่ายคุณจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวข้องกับการลงทุนซึ่ง เกี่ยวข้องกับการลงทุนอย่างเช่นพวกหุ้นพวกเงินปันผลเอ่อพวกหุ้นพวกบ้านเช่าพวกลิขสิทธิ์ทางปัญญาต่างๆซึ่งคุณสามารถทำได้ครับเพียงแต่คุณทำเนี่ยคุณต้องทำด้วยตัวเองคุณต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองเพราะดวงคุณมีโอกาสที่จะถูกชักจูงไปเจอกับการลงทุนที่หลอกลวงและทำให้ตัวเองแย่ นะครับเพราะนั้นพึ่งตัวเองให้เยอะครับในเรื่องการลงทุนแล้วคุณจะได้ประสบการณ์ที่ดีและมีความสำเร็จมีผลกำไรเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนครับ เรามาคุยเรื่องของ อ่าความรักกันบ้าง นะครับ ดวงตอนช่วงนี้นะครับความรักของคุณก็คงจะ ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่โสดนะครับช่วงนี้ก็จะไม่กล้าที่จะไป เข้าไปทุ่มเทให้มากเพียงพอนะครับหรือบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการระหองระแหงมีปากมีเสียงทำให้เลิกทำให้จากกันไป นะครับคนที่แต่งงานมาแล้วนะครับตอนช่วงนี้ถ้าแต่งงานถ้ามีครอบครัวระวังคำพูดระวังการพูดคุยอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น หลายรายที่เป็นชาวราศีพฤษภ มีแนวโน้มของการแตกแยกหย่าร้างนะครับทะเลาะเบาะแว้งขอให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ให้เยอะๆนะครับ สำหรับ คนในครอบครัวของชาวราศี ราศีพฤษภในช่วงนี้อาจจะ ต้องอาจจะไม่ได้อยู่ที่บ้านอาจจะต้อง เอ่ออาจจะต้องไปทำงานไกลบ้านหรืออาจจะมีเรื่องระหองระแหงที่ทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้ นะครับก็ต้องแยกกันไปเพราะนั้น ตอนช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนะครับ ติไม่ได้เลยนะครับห้ามติกันให้ชมกันอย่างเดียวแล้วมันจะมีความ กลมเกลียวเข้ากันได้ นะครับ สำหรับเรื่องของสุขภาพเท่าที่ดูแล้วชาวราศีพฤษภ สุขภาพ น่าจะมีปัญหาในเรื่องพวกปอดนะครับพวกหลังพวกไหล่นะครับเจ็บหลังเจ็บไหล่ เป็นปอดแล้วก็เรื่องของ ปวดหัวไมเกรนสายตานะครับ แล้วก็อาจจะเป็นตะคริวเพราะนั้นใครไปว่ายน้ำก็ระวังหน่อยนะครับ ไพ่แนะนำนะครับว่าชาวราศีพฤษภเองนะครับในช่วงนี้ ก็เรียกว่า น้ำขึ้นให้รีบตักรีบตัดสินใจนะครับรีบทำอะไรให้ดีรับรองว่าโอกาสดีๆวิ่งเข้ามาแน่นอนครับ
ครับสำหรับราศีพฤษภก็จบไปนะครับ